ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับเป็นบ้านโมเดล ของทางร้านนะครับเป็นโมเดลที่ทำขึ้นมานานแล้วครับประมาณ เกือบจะปีแล้วครับแต่ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับเพราะติดคิวงานลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะพาเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมรายละเอียดวัสดุอุปกรณ์นะครับสำหรับการทำนะครับก็ เดี๋ยวเข้าไปชมกันได้เลยครับ ครับก็มาชมวัสดุกันนะครับว่า ใช้อะไรบ้างนะครับตรงไหนไปใช้อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับตรงหน้าบ้านตรงนี้ใช้เป็น สมาร์ทบอร์ดแปดมิลนะครับ ฉาบสีล็อบดำนะครับล็อบสีดำอันนี้ ฉาบไปหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวฉาบซ้ำอีกหนึ่งรอบแล้วก็เคลือบเงาครับ ส่วนผนังนะครับผนังด้านข้างนะครับ เป็นสมาร์ทบอร์ดเซาะร่องวีสี่นิ้วนะครับหนาแปดมิลนะครับ ก็จะตัดกับ ผนังล็อบเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีบาน กระทุ้งนะครับสองบานนะครับ กว้างห้าสิบสูงเมตรห้าสิบนะครับ หลังคาเป็นเมทัลชีตนะครับ เมทัลชีตสีนี่ สำหรับหลังนี้สีดำนะครับ เราก็จะมีการตัดลูกเล่นเป็นช่วงๆไปนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็เป็นแผ่นเรียบนะครับ ยังไม่ได้ฉาบสีล็อบนะครับ ก็จะตัดด้วยแผ่น สมาร์ทบอร์ดซอร่องวีลายเส้นนะครับสามนิ้วนะครับตรงนั้นนะครับ นี่เป็นประตูใหญ่ครับ แล้วก็นี่คือหน้าต่างครับนี่ก็จะมีลูกเล่นอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็น บ้านตัวอย่างนะครับที่เรายังไม่ได้ขาย ที่ไหนนะครับยังเป็นโมเดลของทางร้านนะครับ ครับส่วนด้านข้างก็ มีลูกเล่นให้ อยู่ตลอดนะครับเน้นโทนสีขาวดำนะครับ โจทย์ของผมวันนี้ หลังนี้คือเน้นโทนสีขาวดำมีบานกระทุ้งหนึ่งบานนะครับขนาดเท่ากันนะครับกว้างห้าสิบสูงเมตรห้าสิบนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็ มีประตูด้านหลังนะครับแล้วก็มีช่องแสงนะครับประตูนี้อยู่ตรงห้องโถงนะครับ ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอกครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนะครับ สำหรับภายในนะครับ ก็ ใช้เป็น สมาร์ทบอร์ดเซาะร่องวีลายเส้นสามนิ้ว หนาหกมิลนะครับเหมือนกันนะครับ ทำเป็นสีเทานะครับสีเทา ออกสีเทาฟ้าๆนะครับ ครับก็จะมีลูกเล่น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรากรุลายตั้งนะครับตรงนี้เราก็กรุลายนอนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นผนังล็อบนะครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวพอทำเสร็จก็จะมารีวิวให้ชมอีกทีนะครับ นี่คือห้องโถงครับห้องโถงขนาด สองจุดแปด นะครับ คูณ สี่จุดห้า นะครับ ก็มีประตูด้านหลังนะครับ มีประตูออกด้านหลัง ตรงนี้ครับ แล้วก็มีช่องแสงนะครับ อยู่ในห้องโถงนะครับ แล้วก็ขยับเข้าไปนิดนึงครับ จะเป็นหน้าห้องน้ำนะครับ โซนหน้าห้องน้ำ ห้องน้ำขนาดเมตรแปดสิบ คูณเมตรยี่สิบนะครับ เดี๋ยวกรุผนังเป็นกระเบื้องเซรามิก แล้วก็พื้นกระเบื้องเซรามิก ให้นะครับ ก็เป็นประตูห้องน้ำส่วนตรงนี้นะครับ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะมีประตูนะครับ ตรงนี้ครับ คือประตูทีมช่างยังไม่ได้ทำนะครับ จะทำเป็นประตูเลื่อนนะครับ เลื่อนสไลด์นะครับ เข้ามาในห้องนอน ก็จะเป็นบานกระทุ้งสองบานนะครับ แล้วก็จะ ทำเป็นประตูนะครับ ตรงนี้ครับ ประตูสามารถเปิดเข้าห้องนอนทางนี้ได้นะครับ จะเข้าทางห้องโถงหรือจะเข้าทางห้องนอนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ห้องนอนนี่ประมาณ สองจุดแปด คูณ สามจุดแปด นะครับ ประมาณนี้นะครับ สามจุดแปด เมตรนะครับ ก็ผนังก็ใช้เป็นลูกเล่นหลายหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ก็เป็นทั้งสมาร์ทบอร์ดสลองวีแบบนี้ แล้วก็มีแผ่นเรียบนะครับ แผ่นเรียบสมาร์ทบอร์ดแปดมิลนะครับ ก็จะเป็นตกแต่งโทนอะไร นะครับ เดี๋ยว ทำสีเสร็จเราก็จะมารีวิวให้ ได้ชมอีกครั้งนะครับ ก็ส่วนภายในก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ ท่านไหนที่ชมอยู่นะครับ ก็ขอ ขอฝากติดตามฝากกดติดตามนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ทางช่องใหม่ๆ ของผมด้วยนะครับ ที่จริง ทางเราก็ทำบ้านน็อกดาวน์มาหลายปีครับ เพียงแต่ ไม่ได้ทำเข้ามาทางโซเชียลช่องทางไหนเลยครับ โพสต์แค่ Facebook เวลาเราไปส่งงานนะครับ ช่วงนี้ก็ขอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในช่อง YouTube นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปคลิปต่อไปจะมีบ้านหลังใหม่ๆ มาให้ชมนะครับ อีกหลายแบบนะครับ แล้วก็ ผมนะครับ ผมช่างบอยก็กะว่าจะทำเป็นคลิปสอนการ ไม่ใช่สอนนะครับ แนะนำการทำบ้านน็อกดาวน์นะครับ จะประมาณจับมือสอนเลยนะครับ จับมือพาทำแล้วก็จะให้เป็นเลยครับสำหรับใครที่เป็นสายช่าง คิดว่าช่างราคาแพงนะครับ ก็ลองมาลองติดตามนะครับ กดติดตามคือผมทำแน่นอนนะครับ เพราะผมอยากทำอยู่แล้วครับสำหรับการ สาธิตการเผยแพร่นะครับ การทำบ้านน็อกดาวน์ง่ายๆครับทำได้ทุกคนครับ ขอแค่เชื่อมเป็นแล้วก็ดู คลิปตามผมไปเนี่ย ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านนะครับ ก็ขอสวัสดีเลยครับ ผมช่างบอยนะครับ ช่าง บ้านน็อกดาวน์แห่ง เมืองอุดรนะครับ อยู่ที่บ้านเชื่อมตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ขออนุญาตฝากผลงานฝากทุกคนกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยทยอยลงรีวิวบ้าน หลังต่างๆ ที่ผมเคยส่งลูกค้านะครับ เพราะว่าแต่ก่อนไม่ได้เล่นโชว์โซเชียลเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อจะดู ผลงานบ้านหลังต่อๆไปนะครับ แล้วก็มีอีกมากมายนะครับ หลายหลังที่ผมกำลังจะทำนะครับ ที่ติดเป็นของลูกค้าอยู่ แล้วก็ยังมีโปรเจกต์นะครับ ที่ผมจะทำเป็นคลิปแนะนำการ ทำบ้านน็อคดาวน์ทีละขั้นตอนนะครับ คนเดียวหรือสองคนสามารถทำได้นะครับ ใครที่จะทำเป็นออฟฟิศตัวเองหรือทำเป็น ทำเป็นบ้านเล็กๆไว้ข้างบ้านเป็นออฟฟิศไว้ทำงานอย่างเงี้ยครับ สามารถทำได้นะครับ ก็ขอฝากนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ธีรพงษ์พาชัยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับผม